สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ามาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ หลังจากหายเหินห่างไปวันหนึ่งกับบ่มีหยังดอกเพราะว่าแม่ตุ่นกะ พาพี่น้องไปกินข้างนอกหน่อยหนึ่งเนาะข้าวต้มก็เลยมื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ มาเบิ่งข้าวแลงกับข้าวนี่มีหยังต้มกุ้งแล้วก็ส้มตำน้องลาเพิ่นจัดให้แล้วก็อีหยังต้มหน่อไม้แล้วก็อีหยังตัวดำๆนี่พ่อเพชร
จิ้งหรีด
จิ้งหรีดพ่อเพชรเพิ่นเอาจิ้งหรีดมาผากจ้าเพื่อนพ่อสุกเพื่อน
ทอดจิ้งหรีด เอาจิ้งหรีดมาฝาก
เพื่อนฮักเพื่อนแพงสงสัยบัดน่ะสิไปคุมเดียวกันละมั้งเนี่ย
ผม
<laughs> ว่าหยอกเด้อพี่น้องว่าหยอกจ้า ไปไปเว้าหลายใหญ่หามากินข้าวนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้ามามากินข้าวด้วยแม่ตุ่นเด้อค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
พ่อเพชรสวัสดีกล้องแน่สวัสดีกล้องหน่อยค่ะ
มากินข้าวนำกัน
สวัสดีครับทุกผู้ทุกคน
เออแมน
เพื่อนมาวันนี้เพื่อนมาเยี่ยมอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับ
เพิ่นเอาอัน
เจ้าเดิมเจ้าเก่า
เพิ่นเอาแม่จิงหรีดมาผากเพื่อนเมียเพิ่นผากมานำเพิ่นจ้า
จิ้งหรีด ฝาก
นี่พี่น้อง
พี่น้อง
มาให้
จิ้งหรีดมันเก็บได้
ตัวดำๆน่ะแซ่บๆกินพ่อเพชร
คักก็เลย
โอ้ยของแซ่บตำบักหุ่ง
แม่ตูนก็ยังบ่ได้อาบน้ำแต่กินข้าวแซ่บอยู่
ตำมักตำบักหุ่งโอ้ย
หมู่มาก็เลยนั่งเฮ็ดกินแล้วก็ย่อมากินแล้วเนาะพี่น้องบ่เป็นหยังเนาะ
มันเป็นหยังเนาะกินเรื่องกินนั้นธรรมดา
มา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  แม่นหมู่มาก็ต้องหาข้าวหาน้ำสู่หมู่กินแหละนี่ลวกกุ้งนี่แซ่บแต่เด้อพ่อเพชรเด้อ
โอ้ แซ่บ ตำบักหุ่ง
ตามบักหุ่งบ้านเฮาลาวๆแซ่บ
เออนี่ครับ
คักขนาดเลยซื่นจวดจวด
โอ้แซ่บโอ้แซ่บครับตำบักหุ่ง
หน่อไม้ต้มไม่แถวยำบ่
มาคืนเอาเลย
<laughs>
ลูกละลูกละคืนเลยแถวไปทะเล
ข้าวพอสุกกับบ่ใส่ติ๊บเพิ่นจกใส่จานจ้ะพี่น้องจ๋า
แซ่บตำบักหุ่งกินตำบักหุ่งยังไม่แรงแซ่บแซ่บครับ
เพิ่นมาบวกเบิ่งมวยพี่น้อง เพิ่นอันนั้นเด้เพิ่นแบบลงกันว่าผู้ใดสิแพ้ผู้ใดสิชนะเพิ่นว่าซั่น
มาพนันมวย
สองสหายเพิ่น
มาพนันมวย
มาพนันมวย <laughs> มานั่งถ่าพ่อสุกตั้งแต่5:30พุ่นน่ะจ้ะพ่อสุกกำลังเลิกมาผัดลวงไปใส่น้ำมันเครื่องอีกเด้พ่อเพชร
เอาน้ำมันเครื่องมาติด
บ่ทายทุกเดือน
โอ้เดือนนึงก็ทายกัน
ฮอดเวลาเปลี่ยน
100 กว่าบาท
150
100 กว่าบาทนี่บ่ทันได้ทายเดือนกว่า
โอ้ ต้องเปลี่ยน เอารุ่นไหนตัว
รุ่นไหนก็ได้หมดเอาอย่างดีก็ได้อย่างบ่ดีก็ได้
เอาอย่างดี
อันนี้150
150เลย เครื่องมันจะดี
แม่นกินเด้อพ่อเพชรกินอิ่มแล้วเมื่ออาบน้ำนอนแนบบ่ต้องห่วง
กินแล้วว่าซ่านี่
เครื่องมันสิเร่งสบายออก มันฮ้อนมันยิ่งออก
แม่น
นี่บ่ทันได้เปลี่ยนเลยลืมเติมแต่น้ำมันอย่างเดียว
ลูกสาวจะทำให้กิน
น้ำมัน
แซ่บบ่
แซ่บ
นั่นกุ้งลวกเรียบร้อยแล้วกินโลด
โอ้แซ่บอยู่ตำบักหุ่ง
คักมันบ่ย่องลูกสาวแน่
นี่อยากกินบักเขือแก่นี่แซ่บ
ลูกสาวหลาเฮ็ดให้กินเด้อ
อยากกินบักเขือแก่หน้าแดงจังไว้
อ๋อ
เอาอีหลีอะ
ครับบำรุง
สีสันได้บำรุงเลยเป็นธาตุ
อืม
บำรุงผิวพรรณเนี่ย
น้องจิงหรีดเด้อพี่น้อง
แซ่บแซ่บบ่แซ่บก็กินแล้ว
ประเภทคนต่างประเทศเขามักกินได้
เขาก็มักกินอันเนี้ย
แม่น
ตำบักหุ่งจะว่าประเทศใดก็ต้องตำบักหุ่งนั่นแหละ
ของโปรดอาหารอันดับหนึ่งทั่วโลก
เรือบ้านนี่เขาก็ไปขอบคุณ
ไทยตำลาว
แม่น
ตำถั่วตำถั่วใส่ข้าวปุ้น
ตำมั่ว
ตำถั่วตำมั่วครับนี่แหละของแซ่บโอ้
บ้าขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อแซ่บหลายหิวข้าวพร้อมมื้อนี้มันฮ้อนแล้วกินข้าวบ่ได้หลาย
มันแซ่บก็เพราะว่าเฮาหิวนี่แหละแต่บ่หิว
มามามาพี่น้องมา พี่น้องทุกท่านที่เคารพผู้ใหญ่ใจดี ในประเทศและนอกประเทศเด้อค่ะผังลาวผังไทยจ้านักกินข้าวน้ำลูกน้ำหลานเด้อน้ำน้องน้ำหนุ่งน้ำแม่ตูนพอสุกและเพื่อนเพิ่นมามามาแซ่บๆกับข้าวผมมีหยังหลายคือแม่ตูนบอกแหละขอโทษขออภัยเสนอสุดท้ายเลยส้มตำมั่วต้มกุ้งแต่กันหน่อไม้ต้มจ้ะพี่น้องจ๋า
กินจะตายง่ายๆลูก
กินแบบอาหารลาวๆบ้านๆอีสานค่ะ
ลาวลูกทุ่ง
แต่กับแม่งจริงดีด เพื่อนพอซุปเพื่อนมาให้
แล้วก็ฟังเพลงลูกทุ่งโอ้ยจะแม่นม่วน
<laughs> คักดีนบ่
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
เจียวจิงหรีดนะ
กินเลยแซ่บปะ
อืม
เอาลงไปดึก
เดี๋ยวตำเจียวอ่ะ
กินเข้าไปถ้าแก้กินหลายๆจะได้ไม่
อืม
ติ๊กแดงใหญ่เด้อนำกินอีพอ
นี่
ติ๊กแดงน้อยมีน้ำแข็ง
หลายแดง
มา ถือกับแพงกับสีแดงดีกว่าน้องเจ้ามักสีแดง
นั่นแหละมันแนมเห็นชัด
<laughs>
สีแดงเลยแนมเห็น
บ่หยอกพ่อเพชรพี่น้องจ๋า
ธรรมดากับคนตลกจังซี่แหละเนาะ
มาเด้อมาเด้อลูกหลานน้องนงอยู่ใกล้อยู่ไกลมากินข้าวนะแม่ตูนเด้อค่ะแม่ตูนมื้อนี้ฮู้บ่แม่ตูนเฮ็ดเวียกทั้งวันเมื่อย
คันแม่นในเว้าก็เว้าคันแม่นตัวตลกนะผู้ที่น่ะชอบแต่ตลกกว่าหมู่
มันแดดร้อนกระดอกกระเดียพี่น้องจ๋า
เว้าตลกนะโอ้ยม่วน สบาย
แดดโพดแดดเหลือมื้อนี้นะ
โอ้ยแดดอีพ่อแม่
แม่ตูนก็เลยได้
ฟ้าห้องก็ห้องเด้อ
กินข้าวหน่อยเดียว
ห้องแต่บ่ตกฝนน่ะ จักห้องแบบใดห้องอึมคำอึมคำจนโอ้ ฮ้อนก็ฮ้อน
ตกบนอื่น
เนี่ย แซ่บเลย กินน้ำเนี่ยโอ้ยแซ่บยิ่งกว่าอย่าง
กรอบ
มีแห้งกินเข้าไปกันกรอบขึ้นแซ่บกินเลย
มาจะกินอิ่ม
กันมีแห้งมีแห้งกินเข้าไปกินมีแห้งกินรส
จิ้งหรีด
เอาคือยาอะไรพอเพชรนะ
ยาแล้ว
จิ้งหรีดกิโลนี่
ยาก็จะพาเด้อหวัดดี
ทำแซ่บนะ
โอ้กีโปมผลแซ่บ
พี่น้องเพิ่นเด้อ
เออ
กีโปม
ยาหวัดดีพี่น้องเพิ่นก่อนได้
ไอ้ขาขาวๆเห็นไหม
จิโปมตำเจียว
ขากีโปมเนี่ยโอ้หนานี่แหละ
มีบ่
ไปสับลัดดูมันเป็นขวยตัวล่ะมันออกห้องได้ยังมันแรง
อืม
นะฮะสับลัดได้ที่หาโตมัน ต้มปนโอ้ย
ปนเนาะ
กีโปมแซ่บนะ
อืม
โวมากก็จะไปหากีโปม แถวนี้บ่มีฮะ
บ่มี
บ่มีกีโปมห้องเลย
อืม
อีโปมันอยู่บ้านเฮาพุ่น
แถวบ้านนกหูอะป่ะนี่
แม่น มันอยู่ตามดินทรายน่ะ
อ้วนแม่กีโปมตัวเท่านี้ผมมือนี่
มีใครจ้ะ
โอ้ยสำหรับที่นี่ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ท่าน เพื่อนพอผู้ชุกเพิ่นมากินข้าวร่วมกันจ้า เลิกงานแล้วก็มากินข้าวนำกัน
ก็กินนั่งเป็นเพื่อนไงเป็นแรงใจเนาะ ก็แบบว่ากินอยู่กินคือกันแต่ว่าแต่ก็กินบ่ค่อยเก่ง
สู้ไปด้วยกันนะ
<laughs>
กินคือกันนะพี่น้องเอ้ยแต่คันกินก็คันบ่กินก็อยู่บ่ได้ดอกคนเฮาก็ต้องกินแหละ
แม่น
มันต้องกิน
มาเบิ่งมวยมื้อวันอาทิตย์
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ใช่ มันต้องแน่นอน ถูกต้องไปไหนก็ต้องเดินไปตาม ชั้นไหนก็ชั้นนั้นเนี่ย
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย
การจะตก
สงสัยแม่ตุ่นหิวข้าว
โอ้คนมาใหม่ๆเนาะ กินเขาเรามันก็
มื้อนี้เฮากินข้าวได้น้อยเดียวได้พอเผ็ด
บุ
มันฮ้อนฮ้อนเฮากินแต่น้ำเฮากินกาแฟ
คือกันมันฮ้อนแห้ง ฮ้อนแห้ง
กาแฟโบราณกาแฟเย็น
กาแฟเย็นในละแห้งคักอะ กินแล้วมันบีบหัวใจมันก็บ่ค่อยหิวดอกบ่ค่อยอยาก
คนละถงเลย
บ่หิว
พอชุกถงหนึ่งแม่ตุ่นถงหนึ่งน้องหลาถงหนึ่ง
มันต้องกินใน
น้องหลากินแล้วก็ไปบินต้นมังคุด
มันต้องไงดื่มสปอนเซอร์
<laughs> เดี๋ยวไปชมคลิปน้องหลาเด้อ
แก
เพิ่นไปเก็บมังคุดได้มันไง
เย่
เก็บมังคุดซอยพี่น้อง ไปน้องเพิ่น พรุ่งนี้เพิ่นก็จะไปอีก
ปีนี้มันบ่เป็นหลาย
ปีนี้ว่าที่บ่อนไหน
มังคุดคือขายแพงแต่โล 150
ปีนี้มันบ่เป็นเลย เป็นก็เป็นน้อย
ร่วงร่วง
ของพี่น้องอะมีอยู่แต่บ่หลาย 100 ต้นมีอยู่ประมาณสี่ห้าต้นแบบนะ
มันเป็น
10 ต้น
ตามปี เป็นตามปีมัน
แต่ของไผก็บ่มีจักคนเด้อพ่อเพชร
ปีหน้ามันจะเยอะ
บ่แน่อะ
ไม่ ปีนี้อันมังคุดไม่เยอะ แต่ทุเรียนเยอะ
เป็นตามฤดูมัน
แม่น
ฤดูไหนมังคุดเป็นก็ทุเรียนอยู่
สำหรับคลิปนี้ก็แม่ตูนสิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าชอบคลิปใดก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตูนหน่อยเด้อค่ะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ ลาก่อน
วัดท้าย